คือหลังจากเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าเราก็มารีบพูดคุยกันพอติดตามสถานการณ์ จากที่สงขลาโดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่นะครับผมก็ได้โทรศัพท์คุยกันนะกับท่านสุพิษท่านนายกองค์การส่วนจังหวัดสงขลานะครับแล้วเนื่องจากว่าก็บอกว่าท่านตอนนี้มันต้องเร่งด่วนท่านต้องการอะไรขัดสนอะไรบอกมา ในฐานะที่ผมตอนนี้ ยังเป็นประธานสมาพันธ์ของนายกอบจภาคกลางยี่สิบห้าจังหวัดนะครับแล้วในส่วนปทุมธานีท่านก็เลยทางสงขลาเนี่ยก็รีบท่านนายกอบจก็รีบทำบันทึกขึ้นมานะเพื่อขอรับการสนับสนุนนะครับเพราะนั้นตอนนี้เราก็เดินเต็มที่วันนี้ในส่วนของปทุมธานีเนี่ยเราก็ได้มีการเตรียมการระดมแล้วก็ เอาเรือท้องแบนนะฮะเพื่อให้มากที่สุดขึ้นไปโดยเฉพาะกลุ่มชมรมเจ็ตสกีในปทุมธานีวันนี้ก็ได้ประสานงานกันนะครับและประสานกองทัพอากาศซึ่งวันนี้เจ็ตสกีเนี่ยสี่ลำได้เอาขึ้น สี่ร้อยสามสิบ ต้องขอบคุณทางกองทัพอากาศนะครับเอาเจ็ตสกีขึ้นไป แล้วก็ที่เหลือขึ้นไม่ได้ก็เอาลากไปคืนนี้คิดว่าพรุ่งนี้คงถึงที่หาดใหญ่นะครับส่วนขบวนต่างๆที่เราปล่อยออกไปตอนห้าโมงเย็นวันนี้วันนี้ก็วิ่งทั้งคืน
อืม อืม
นะครับโดยเรือท้องแบน นะครับและอุปกรณ์ไม้เทสไฟนะครับอุปกรณ์ต่างๆในการที่จะดูแลและมีเจ้าหน้าที่วันนี้ผมให้ท่านรองนพรรองนายกอบจลงไปคุมงานด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ทีมงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของเราก็ลงไปอีกนะเกือบสิบคนนะครับวันนี้เดินทางตอนนี้ขณะนี้เดินทางอยู่คิดว่าพรุ่งนี้ต้องถึงแล้วก็จะเริ่มปฏิบัติหน้าที่
อืม อืมอืม
ครับแล้วก็ได้ประสานงานกับทางทางท่านนายกอบจสงขลาท่านปลัดอบจโดยใกล้ชิดนะครับส่วนขาดเหลืออะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเราจะระดมนะครับทุกภาคส่วนนะแล้วก็เข้าไลน์ในส่วนอบจทุกจังหวัดนะครับอบจซึ่งเรามีสมาคมนายกอบจอยู่นะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวจะดำเนินการขาดเหลือรีบไปแล้วก็ที่สำคัญที่ผมเตรียมประสานไปแล้วคือเราไม่รู้ว่าน้ำจะลดเมื่อไหร่แต่ขณะเดียวกันถ้าน้ำลด นะครับต้องระดมรถทั้งหมดทั่วประเทศรถดับเพลิง นะครับรถน้ำเนี่ยเอาเข้าไปเพื่อต้องการล้างเมืองหาดใหญ่ทั้งเมืองแหละอันนี้นะครับต้องระดมทั่วประเทศจะจังหวัดเดียวหรือไม่กี่จังหวัดไม่ได้หรอกครับสถานการณ์แบบนี้นะ
อืม
กรณีที่เราต้องเอาไปเร่งด่วนเนี่ยไม้เทสไฟเนี่ยนะครับจากการประสบการณ์ในการที่ปทุมธานีเนี่ยเรารอดพ้นจากน้ำท่วมปีนี้แล้วไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับผมเองได้ประสานงานกับเจ้าคุณลาดกระบังนะครับแล้วก็ให้ทางวิศวกรไฟฟ้าของคุณลาดกระบังผลิตไม้เทสไฟขึ้นมาซึ่งไม้เทสไฟเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ชาร์จฐานได้นะฮะแล้วก็เวลาเราเดินไปเอาจุ่มไปในน้ำก่อนนะครับมันจะยาวประมาณสองเมตรครึ่งแล้วเมื่อจุ่มไปแล้วถ้ามีไฟรั่วมันจะเกิดสัญญาณเตือนเสียงดังต๊อดเตือนมาเลยเราก็อยากเข้าไป
อืม
นะครับอันนี้ทำให้ปีนี้ปทุมธานีเรา ไม่มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ไม่มีแม้แต่สัตว์เลี้ยงก็ไม่เสียชีวิต
อืม
นะครับ อันนี้เราได้ดำเนินการแล้ววันนี้เราได้เตรียมเอาขนขึ้นไปด้วย
อืม
นะวันนี้พรุ่งนี้คงถึงเผื่อพี่น้องชาวหาดใหญ่ชาวทางใต้ที่ประสบภัยจะได้ใช้เกิดประโยชน์แล้วก็ได้รับความปลอดภัย